ตอนนี้ก็จะมาถึงวิธีการนะคะ การจัดกลุ่มข้อมูลหรือจัดกลุ่มนะคะ ให้กับทรัพยากรที่อยู่ใน Library ของเรานะคะ รวมถึงวิธีการสำรองข้อมูลหรือว่าสำรอง Library นะคะ กรณีที่เราต้องการที่จะนำไปเปิดในอุปกรณ์อื่น หรือว่าส่งอีเมลนะคะ ก่อนอื่นเรามาพูดในเรื่องของการจัดกลุ่มหรือจัดกลุ่มข้อมูลใน Library ก่อนนะคะ การจัดกลุ่มนะคะทำได้สามวิธีนะคะ ก็จะมีการเป็นการจัดกลุ่มธรรมดานะคะ การจัดกลุ่มที่เป็นชุดของกลุ่มข้อมูลหรือ group set นะคะ และการจัดกลุ่มที่เป็นที่เราเรียกว่า Smart Group นะคะ หรือกลุ่มอัจฉริยะนะคะ ซึ่งวิธีการจัดกลุ่มวิธีหลังเนี่ยจะเป็นการจัดกลุ่มแบบเเราจะต้องตั้งค่าเงื่อนไข แจ้งให้ EndNote ทราบ และเมื่อไหร่ที่มีการนำข้อมูลเข้าที่ตรงเงื่อนไขกับตามที่เราที่เรากำหนดไว้ ข้อมูลก็จะเข้าสู่ในโฟลเดอร์ที่จัดเก็บตามกลุ่มที่เรากำหนดอัตโนมัตินะคะ อันนี้คือวิธีการแรกนะคะ คือการจัดกลุ่มทั่วๆไปนะคะ จะเห็นจากด้านข้างเห็นไหมคะ เราก็สามารถจัดกลุ่มเนื้อหาได้นะคะ ตามเนื้อหาหรือตามบทนะคะ อันนี้ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ วิธีที่สองก็คือจัดกลุ่มแบบเป็น group set นั่นคือเราจะต้องมีการกำหนดกลุ่มด้านบนก่อน คือเป็น group set ตรงนี้ จากนั้นเราถึงจัดกลุ่มธรรมดานะคะ ตามวิธีแรกก็คือแยกเป็นบทๆนะคะ หรือจะแยกเป็นหัวข้อก็ได้ โดยที่ group set ก็คือสร้างชื่อกลุ่มใหญ่ก่อนนะคะ ส่วนวิธีที่สามนะคะ ก็คือ Smart Group นะคะ เป็นกลุ่มแบบอัจฉริยะ ถ้าจะเห็นตรงนี้นะคะ ลักษณะก็คือเราต้องสร้าง Group Set ขึ้นมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นกลุ่มอัจฉริยะตรงนี้คือยังไงนะคะ จะเป็นลักษณะดอกไม้ตรงนี้นะคะ ก็คือเราสามารถกำหนดเงื่อนไขได้อย่างเช่นเราตั้งชื่อกลุ่มว่า article ก็คือเรากำหนดเงื่อนไขให้โปรแกรมดึงนะคะ ทรัพยากรหรือรายการบรรณานุกรมที่เป็นบทความวารสารเข้ามาจัดเก็บอยู่ในนี้นะคะ อันนี้เราสามารถบริหารจัดการได้ตามต้องการเลยนะคะะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้มาที่ EndNote นะคะ เราต้องการจัดกลุ่ม ตอนนี้เรามีทรัพยากรอยู่ในห้องสมุด สิบสอง รายการนะคะ ซึ่งต่อไปถ้าเรามีทรัพยากรจำนวนมาก การจัดกลุ่มก็ทำให้การบริหารจัดการทรัพยากรในห้องสมุดเราสะดวกขึ้น วิธีการแรกนะคะ My Group ตรงนี้เราแค่คลิกขวาค่ะ Create Group แค่นี้เองค่ะอ่าสมมุติว่าอันนี้เราตั้งชื่อตามเอ่อเนื้อหาของ ของทรัพยากรก็ได้ หรือจะตั้งเป็นเนื้อเป็นชื่อเรื่องเอ่อชื่อผู้แต่งหรืออะไรอย่างนี้แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้สมมุติว่าเป็น เภสัชกรรมละกันนะคะ สมมติอันนี้เป็นชื่อกลุ่มว่าเภสัชกรรมตามเนื้อหา วิธีการก็คือนำเข้ายังไง อ่าเราสามารถอย่างตอนนี้เห็นไหมคะพอคลิกปุ๊บในกลุ่มยังไม่มีใช่ไหมคะ วิธีการก็คืออ่าเรามาที่กลุ่มใหญ่ก่อน เราสามารถใช้วิธีการ คลิก สมมุตินะคะ สมมุติ คลิก นะคะ กด Control แล้วก็คลิกเลือกรายการที่เราต้องการเข้าจัดเก็บในกลุ่มของเภสัชกรรมนะคะ คลิกขวา นะคะ แล้วก็ add references to อ่าตอนนี้เราตั้งชื่อกลุ่มไว้แล้ว เราก็เภสัชกรรม เห็นไหมคะ ตอนนี้เภสัชเข้ามาเป็นเลขสี่แล้ว แต่กลุ่มใหญ่ยังคงอยู่ครบ สิบสอง รายการนะคะ เราสามารถนำรายการแต่ละรายการไปกระจายตามกลุ่มได้ตามเนื้อหาต้องการนะพอคลิกปุ๊บเห็นไหมคะมาเรียบร้อย อันนี้คือการจัดกลุ่มแบบ เอ่อ เขาเรียกเป็นจัดกลุ่มเบื้องต้นนะคะ ตามเนื้อหาเห็นไหมคะ อ่ะ ถ้าจะสร้างใหม่ก็ได้ เป็นสมมุติพยาบาล อ่าพยาบาล มีอันนี้นะคะ สมมุตินะคะ มีสองรายการนี้อ่าสามรายการ คลิก ขวานะคะ แล้วก็ add references to อันนี้ก็จะเป็นพยาบาล ตอนนี้พยาบาลเรามีบรรณานุกรมหรือมีข้อมูลอ้างอิงอยู่สามรายการแล้ว นะคะ ซึ่งก็จะมี reference type ต่างๆ ตามนี้นะคะ อันนี้คือการจัดกลุ่มแบบ พื้นฐาน ทีนี้วิธีที่สองคือจัดเป็น group set อ่าอันนี้มันวิธีการก็คือคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น create group set อ่าเราจะมีกลุ่มใหญ่ของเราแหละ สมมุติว่าเราจะตั้งชื่อเป็นรายงานวิจัยก็ได้อ่าเภสัชกรรม สมมุตินะคะ วิจัย เรื่องอย่างนี้ เราจะได้ group set อย่างนี้มาแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็ทำวิธีการเดิมเหมือนกับการสร้างกลุ่มทั่วไปก็คือคลิกขวาแล้วก็ create group อันนี้ก็จะเป็นบทที่หนึ่ง สมมติอ่าอันนี้แล้วแต่การออกแบบนะคะ แล้วอ่าคลิกขวา บทที่สอง วิธีการนำข้อมูลเข้าก็เช่นเดียวกันนะคะ เราสามารถ คลิกเลือก ได้นะคะ หรือมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาเราก็สามารถจัดกลุ่มได้เลยนะคะ อันนี้สมมติเป็นบทที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ สมมุตินะคะ คลิกไปก็ add บทที่สองอ่าอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่สองคือเรามี group set แล้วเราอาจจะสร้าง group set เพิ่มนะคะ เป็นวิจัยเรื่องที่สามเรื่องที่สี่อะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือการสร้าง smart group หรือเป็นกลุ่มอัจฉริยะ เราก็ต้องสร้าง group set ก่อนนะคะสมมุติว่าอยู่รวมไว้ในอยู่รวมไว้ในภายใต้วิจัยอันนี้เลยก็ได้นะคะ วิธีการก็คือคลิกขวาเหมือนกัน แต่แทนที่เราจะ create group ธรรมดาเรา create smart group อ่าซึ่ง smart group ตรงนี้เราจะต้องกำหนดเงื่อนไขก่อน สมมุติว่าเราอยากจะให้ให้กลุ่มนี้นะคะ จัดเก็บทรัพยากรที่เป็นบทความวารสาร จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้อ่าเราก็ตั้งชื่อก่อนว่าเป็น article อ่ะสมมติว่าตั้งชื่อเป็นบทความก็ได้ บทความอ่าตั้งชื่อกลุ่มว่าบทความ ทีนี้เราก็ต้องมากำหนดเงื่อนไขตรงนี้นะคะนี่เงื่อนไขตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เราต้องกำหนดจากอ่า reference type reference type ตึงตรงนี้นะคะ ให้มีคำว่า article article อ่าตรงนี้นะคะ มาจากตรงนี้ไงคะ reference type ตรงนี้เราจะเราจะให้กำหนดจากเขตข้อมูลของ reference type ซึ่ง reference type กรณีเป็นวารสาร ถ้าเป็นฉบับพิมพ์นะคะ reference type ก็คือ journal article ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็จะเป็น electronic article เพราะฉะนั้นคำร่วมของมันก็คือคำว่า article เราก็ใส่แค่คำว่า article แล้วก็ create เราจะเราตั้งเป็น content นะคะให้มีคำนี้แล้วก็ create เพราะฉะนั้น reference type ที่มีคำว่า article มันจะเข้ามาทั้งหมดเห็นไหมคะ เข้ามาเข้ามาเลยอัตโนมัติโดยที่เรายังไม่ได้ไปทำอะไรเลยอ่าเดี๋ยวลองอีกทีนะคะ คลิกขวา Smart Group อ่าตั้งชื่อกรุ๊ปตอนนี้ลองเป็นหนังสือบ้างอ่าหนังสือนะคะ หนังสือเช่นเดียวกันค่ะ เราก็เลือก reference type นะคะ ให้มีคำว่า book เพราะว่า reference type นะคะ electronic ก็ electronic book นะคะ ถ้าเป็นหนังสือฉบับพิมพ์ก็คือ book เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำร่วมคือ book หนังสือรวมบทความก็ book section อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลือกตรงนี้ให้เป็น book ไปเลย เพราะฉะนั้นก็จะครอบคลุมทั้งหมดแล้วก็ create ซึ่งตอนนี้ในห้องสมุดเรานะคะ มีทรัพยากรที่เป็นหนังสืออยู่ทั้งหมด ห้า รายการ อ่า อันนี้พอได้ไหมคะ ถ้าเป็นปีบ้างล่ะ Smart Group ตรงนี้เลือกเป็นสมมุติว่า อ่ามากกว่า มากกว่าปี สองพัน แล้วกันสมมตินะคะ ตรงนี้ลองดู เพราะฉะนั้น field ตรงนี้จะต้องเปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็น year ละ อ่า year เราก็ต้องดูเท่ากับ สองพัน อันนี้เราต้องการมากกว่า สองพัน เราก็ต้องเป็น is greater than สองพัน อ่าลอง create ดูนะคะอ๋อมีอยู่ทั้งหมดทั้งหมดในห้องสมุดของเราก็คือมากกว่าปี สองพัน ทั้งนั้นเลย อันนี้คือวิธีการจัดกลุ่มนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาว่าสำรองข้อมูลนะคะ กรณีที่เราเปิดเราปิดเราปิดเอ่อไฟล์ไปนะคะ ในเครื่องของเราเราไม่ต้องเซฟไม่ต้องอะไรเลยพอเปิดมาใหม่เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้ากรณีเราต้องการเซฟตัว Library ของเราเนี่ยไปเปิดที่เครื่องอื่น ต้องการส่งอีเมลนะคะ หรือว่าต้องการเซฟไว้ในเอ่อ Handy Drive หรือเอ่อ Drive ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องทำวิธีการดังต่อไปนี้นะคะ มาที่ EndNote นะคะ เรามาที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ Compress Library Compress Library นามสกุลจะเป็น .enlx นะคะ คลิกปุ๊บ อ่าเขาจะบอกว่า create เอาไฟล์ attach ไปด้วยไหม ก็คือไฟล์ที่กรณีเรามีไฟล์แนบต่างๆ ให้มันตามไปด้วยไหมนะคะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยเพราะว่าถ้าเราเอาตามไปด้วยไฟล์ก็จะค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเอาไปด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นเราก็จะเปิดดูไม่ได้ แล้วก็ next อ่าก็จะให้ตั้งชื่อนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเป็นชื่อเดิมอะค่ะ ชื่อเดิมของห้องสมุดนี้ที่เป็น .enl แต่กรณีที่เราจะสำรองข้อมูลไปเปิดเครื่องอื่น มันจะเป็น enlx นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะ แล้วก็เซฟเท่านี้เองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ เราต้องดูด้วยนะคะว่าเก็บไปที่ไหน ซึ่งอันนี้จะเก็บไปที่ my document อ่า ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ จะมีไฟล์ .enlx มาแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะแนบไฟล์ไปกับอีเมลนะคะ หรือเซฟใส่ Handy Drive อะไรพวกนี้นะคะ ก็ให้เซฟไฟล์ตัวนี้ไป แล้วพอเราไปดับเบิลคลิกเปิดเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะคลี่ออกมาเป็นตัว .enl ตามปกติเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสำรองข้อมูลนะคะ มาที่ไฟล์แล้วก็ Compress Library นะคะ กรณีต้องการนำไปเปิดที่เครื่องอื่นนะคะ